แน่เตอ
ศิลปินอมตะยอดรักโคกนาสามครับไพโรซาว การันตีทุกชิ้นงานจากไพโรซาวครับ จ้า อ่ะฮะ จุน จุน ของดีมีคุณภาพแบบนี้การันตีโดยไพโรซาวครับ บันทึกการแสดงสดศิลปินยอดรักโคกนาสามครับ อย่าลืมกันแล้วกันฝากคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับ ต้องการกันตรึมไปสมโภชงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรืองานพิธีการมงคลโดยทั่วไป ติดต่อได้ที่สำนักงานไพโรซาวได้เลยครับไม่ผิดหวังครับ ศิลปินมากกว่าแปดสิบศิลปินนะครับความพร้อมเรามีอยู่แล้ว
บองสนอบกาคู่
ติดต่อได้เลยครับไม่ผิดหวังฮะ